เอาไมค์ไปคืนพ่อด้วย เดี๋ยวอย่านะเดี๋ยวฉันถอดพ่อพญาแลโชว์นะฉันบอกให้ พ่อพญาแลฉันยกได้นะจะบอกไว้ก่อนเลย
พ่ออยากถามนิดเดียวอ่ะหมอน้อยเนี่ยหมอน้อยสุรินทร์เนี่ย น้อยไหม
หมอน้อยสุรินทร์น้อยไม่น้อยไม่รู้ หา2 ปี 3 ปีเพิ่งได้ปีนี้
เชื่อว่ามันจะน้อยไม่น้อยเนาะ
ไม่น้อยนะรุ่นเนี้ย ขวดเอ็มโลย เนี่ยไม่ได้ว่าอะไรนะ เมืองคงเขาว่าอย่างนี้แหละ ใบสีหลักแขกต้นเดียวน่ะ2 วันเสร็จรอกูไปสัก4 วันนี่น่าขี้โคกเขาแต่ก็เสร็จเอาเดี๋ยวด้วยความเคารพทุกท่านนะครับขอขอบคุณก่อนเนาะเดี๋ยวเจ้าทรงแล้วเดี๋ยวไม่เหลือหมอกี้ ขอบคุณเลยอันที่ช่วยงานนะเรื่องใบเอาเรื่องใบสีก่อน คนแรก พ่อขุนด่านปากช่องน้องหลอดนะฮะหลัก16แล้วก็ช่วยในงานเลยเคลียร์ตำหนักทุกอย่างเป็นพี่ลงพี่เลี้ยงขับรถขับลาไปยันแม่สอดนะจะบอกให้ จังหวัดตาก ขับรถดีมากเลยหมอกี้ขับทั้งคืนไอ้นั่นหลับทั้งวัน คนที่สองแม่หนึ่งเมืองคงหลักแขก ขอบพระคุณจริงๆจากใจ นะฮะส่วนนคราชนะครับก็เป็นของเทวสถานบ้านวังธรรม คนทำใครทำนะพ่อจำทอง พ่อแถนใช่ไหม พ่อแถนเนาะแม่บุญเหลือลพบุรีเนาะนคราชองค์นี้เนาะแต่ในนามของวังธรรม แล้วก็ขอบพระคุณวังธรรมนะฮะที่สนับสนุนสปอนเซอร์มาด้วยขอบคุณบ้านแม่เปรียว นะฮะบ้านแม่เปรียวแม่บุญธรรมก็สปอนเซอร์ขอบคุณพี่ม่อน นะฮะลูกศิษย์เจ้าพ่อแต่พี่สาวหนูพี่ชายก็สนับสนุนมาด้วยนะฮะแล้วก็พี่น้อยพี่หนุ่ยก็ไม่มีขาดนิดขาดหน่อยก็ฮัลโหลโอเคโอนนะฮะแล้วก็พี่จ๋า ขาดนิดขาดหน่อยเอาโอเคโอนนะฮะแล้วก็ น้องแดน ถนนหัดใหญ่น้องแบงค์แล้วก็พระปอนนะฮะน้องแม็กที่มาจัดดอกไม้สวยๆแล้วก็อีกหลายคนนะ เหลือใครพี่อ่อนพี่ป้อม พี่อ่อนพี่ป้อมนี่ก็ด่ากูทั้งวันแต่ก็ช่วยกูแม่งทั้งปีแล้วก็น้องน้ำนะฮะอันนี้เมียน้อยนะฮะเมียน้อยเมียหลวงไม่รู้ไปไหนแล้วตอนนี้ <laughs> เมียหลวงนอนหลับโอ้เมียน้อยเยอะเลยหมอกี้เมียน้อยเยอะเลยเยอะมากนะฮะแล้วก็บ้านวังธรรม อันนี้ก็หลักพกาของปู่คำว้านี่ก็ของบ้านวังธรรมเหมือนกันในนามของบ้านวังธรรม ฮะช่องแค ไม่น่าขอบคุณนะช่องแคอะ รู้ไหมเพราะอะไรประกอบขันให้ตอนไหนก่อน ประกอบขันตี 5 แหมใครจะเหมือนหมอกี้ล่ะหมอน็อตทำพิธีหมอกี้นอนฟังองค์การตื่นมาอีกทีคือหมอน็อตออกแว่นหมอน็อตเคยเจอไหมโหเคยเจอเจ้าภาพแบบนี้ไหมไม่เคย นะ ทีหนึ่งทีเดียวทีแรกเคาะปี่พาทย์ปลุกโดยเปิดสารตี 5นะฮะขอบคุณพรเทพวีดีโอ ได้เงินไม่ได้เงินไม่รู้มาไว้ก่อนแล้วก็ด่ากูอีดอกแม่งทั้งปี สิทธิชัยนคราชปีหน้า26มกรา25 26มกราเม็ดขนุนก็25 26มกราเหมือนเดิมนะจ๊ะ หัวเราะทำขี้คอกไอ้เว้ย เขาเป็นการเป็นงาน ป้าเว้ย แล้วก็หมอโอมันเพิ่มหมอปิ๊กบ้านมาค่า นะน้องจงน้องจอนช่วยกันหมดนี่แหละ นะฮะพี่ๆน้องๆหมอกี้ไม่มีลูกศิษย์นะครับด้วยความเคารพจริงไม่มีลูกศิษย์มีแต่คำว่าพี่น้องพ่อแม่ลุงป้าน้าอาช่วยกัน และขาดไม่ได้เลยทีมงานแม่ครัวยายแป๋วแม่บุญเหลือหนองบัวสลาแม่ยายลาดน้าเจี๊ยบแล้วก็แม่ยายแม่แมทแล้วก็แม่หมอกี้เองแม่อุไม่รู้ไปตายหาไหนแล้วแม่ฉันหายไปแล้วล่าสุด น่ารักที่สุดเดินไปไหนเขาก็บอกทำไมพาน้องสาวมีผัวยังกูอยากกี้บอกว่าแม่กูก็ไม่กล้าพูดไว้เขาบอกลูกแก่กว่า บอยของหนึ่งนี่ก็มาเมื่อคืนนี้ แม่เขาด่าว่าฉันนี่ละคุณแก่กว่าแม่ ก็ช่วยไม่ได้แม่อยากสาวก็ลูกทำไมอ่ะ ช่วยไม่ได้นะยังไงก็ขอบพระคุณจริงๆจากใจนะครับ คนจะมากจะน้อยหมอกี้ไม่ได้ซีเรียสเนาะเพราะกำแพงเนาะเพราะเขาแหลมถูกไหมเนาะญาติสกุลตลาถูกไหมหนูไม่ได้ซีเรียสนะคนจะมากจะน้อยหนูไม่เคยซีเรียสเลย หนูซีเรียสเรื่องเดียว ใครด่ากูกูด่าคืนซีเรียสเรื่องเดียวเนี่ย อีกี้ไปช่วยไว้นี่ตีหัวได้เลยนี่เดี๋ยวพรเทพวีดีโออันนี้หมอกี้ขอนะไม่ต้องล็อกช่อง YouTube มีอะไรลงไปให้แม่งออกทุกช่องเลยเดี๋ยวจะไปตีกัน ทีวีให้ดู เอาจริงๆไม่ต้องไปกักเอาเฮ้ยร่างทรงส่วนมากอัปปีสีกบาลงานมันให้แห่ผีไปช่วย ช่วยทุกอย่างแบกเก้าอี้ยันยกบัลลังก์เก็บของทำกับข้าวงานหมอกี้เงาก็ไม่เคยเจอไม่ต้องตัดออกด่าไปเลยฝากด่า ไม่ต้องกลัว ร่างทรงในประเทศไทยใครกล้ามีปัญหาก็หมอกี้มาเลยกล้าพูดด้วย ไม่ได้แกล้งว่านะนั่งดูร่างทรงโคราชมีหมาตัวไหนมาบ้างอะ <laughs> ขอโทษครับ จ้า โอ้พี่อู๊ดเนาะพี่อู๊ดมายัง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกัน
แล้วก็ จ้าจ้า
เมื่อกี้พูดว่าไงนะ ร่างทรงหมาโคราชมาสักตัวไหม
อันไหน ใช่
ยาบิ๊กยกมือขึ้นใช่ไหม
ก็เขาไม่ใช่หมา
เดี๋ยวก่อนนะ
ครับ
แม่อ้อยบอกกูโดนด้วยใช่ไหมเนี่ย
อันนี้แม่ครูฉัน
อ๋ออันนี้แม่ไม่ใช่หมานะ
ใช่ ไม่
ไม่ใช่นะ
อันนี้ครู
อ่า
ก็ เชื่อไหมไม่เชื่อไหมพี่น็อต
จ้ะ
หนูโดนแชร์ไป1,400,000
จ้ะ
หนูจะผูกคอตายนะอันนี้เล่าให้ฟัง
สะดุ้งไหมเล่า
แม่ครูคุยกับแม่อ้อยแม่หนูจะเอาไงเนี่ย
อ่า
แม่คุยกับแม่อ้อยได้กำลังใจจากแม่อ้อยนะ
อ่า
อันนี้เราเผา
แม่อ้อยโอนเลยล้านหนึ่ง
แม่อ้อยโอนมาให้1,200,000
1,200,000กับอีกสองเส้น
ใช่ เพราะว่าแกเอาที่ไปจำยังไม่ได้ใช้แกเลย1,200,000
อ๋อเหรอ
ค่ะ อันนี้พูดเลยนะขนาดครูบาอาจารย์กูแท้ๆเขายังไม่มากูเลย
อ้าว
ไปช่วยเกือบตาย
สั่งงั้น
กันวันพูดไว้พูดไปเลยไม่รู้ไม่รู้ โทรหาแม่ว่าหนูอ่ะโดนล้มแชร์เนี่ยแชร์หนูล้มมาโดนไป1,400,000แม่ทำไงดี หนูมีเงินไหมล่ะลูกสู้นะลูกนะแม่ก็โดนมาก่อนเอาอย่างนี้ในบัญชีแม่มี1,200,000เอาก่อนไหมลูก โอนเลยค่ะคืนนั้นเลย
แม่ แม่ขาดลูกศิษย์ไหม
ดีไหมล่ะ
แม่อ้อย
ดีไหมล่ะ
แม่อ้อยขาดมันขาดลูกศิษย์ไหมฮะ
บอก โอนเลยทันที
ตอนนี้แกยกมือ bye bye แล้ว
เพราะหมดแล้วหมอเกี้ยมา
เออ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
อ๋อ
โอนเลย 1,200,000เอาไปใช้เขาก่อนนะลูกมีเมื่อไหร่คืนแม่
แม
รอไป่ก่อนนะแม่คนดี
เอาอีกสักดอกแล้วกัน
ไม่ใช่ทำนี้นะพี่ออสมีก่อนสัก70,000ไหมพี่ กัปตันไพศาลพี่ไม่มีหรอก10 นาทีโอนพวนะเสื้อสีน้ำเงินพี่ชายใหญ่ โอนพวเลยและอีกคนนะป้า ค่าไปตอง 4,000ยังไม่มีตั้งใจ
อ่า
เดี๋ยวเฮียก็ด่ากูอีกหรอกช่วยมึงไม่รู้เท่าไหร่มึงก็ไม่เคยคืนกูอ่ะ
น่ะ
โอนพวคือการค่าใบตอง
4,000
4,000
โอ้โห
ลูกเศรษฐี KFC หนูยังไม่ได้กินเลยนะ
นั่นน่ะสิ
ไหนบอกจะเลี้ยง KFC
อ่า
สั่งแก๊บเลยหนูรอกิน
จ้า
เชื่อโยสิ โยน่ารักที่สุดเลย
แล้วเจ้าลงมากินตอนไหน
กินตอนนี้แหละ
กินตอนนี้เลย
หนูไปงานนครสวรรค์พิจิตรพิษณุโลกไปหมดเลยมากำแพงเพชร2
จ้า
องค์
นั่นน่ะสิ
อันนี้ก็ไม่ได้ไปเขาก็มาอันนี้ไปตั้งแต่หลายปีแล้วนี่ก็มา
จ้า
เนี่ยลำกันแค่นี้พอ
โอ
เจ้าโค้ราชนะอันนี้ไม่นับเจ้าโคราชอันนั้นเจ้าเมืองคงอันนี้บ้านมะค่าไม่เกี่ยว
อ่า อ่า
เดี๋ยวอีตัวไหนไม่มานะกูจะด่าไล่ออกเฟซเดี๋ยวใครดูเชียว
โอ้โห
มายังคะ แม่สอดไม่กล้าด่าหรอกใครจะกล้าด่า เดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟังอันนี้ให้ปีพาดกับเป็นแคนนั่งก่อน
ช่ วงนี้ช่วงแฉนะ
ช่วงนี้ช่วงแฉ ฮะ ไปแม่สอดแกเอ้ยฉันขับรถไป ฮะ เอ้ยเสร็จนี่เขารู้กันคบกันมานานตั้งแต่ยังไม่ได้แก่ยังไม่ได้เมียก็คนนั้น เนาะ ตั้งแต่อยู่ชลบุรีเนี่ยอย่านะฉันรู้อย่าเล่าอย่าซาวประวัติ แกเอ้ยฉันไปแม่สอด
มันมาได้งานพ่อนี่แหละ ฉันพามามันได้กลางคืนนั่นแหละ
มันได้กลางคืนนั่นแหละเมาเราแล้วก็ดึงเดากันอยู่ตรงนี้
ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้วกัน
วันนั้นก็ไป เดี๋ยวคุยแม่สอดก่อนเดี๋ยวนินทาแม่สอดก่อน แกเอ้ยฉันขับรถไปแม่สอด ป้าฉันออกจากบ้านจักทุ่มเฮ้พอคุณด่าน เองออกจากบ้านบ่ายกว่าเนาะ ไปถึงนู่น5 ทุ่มเนาะ เข้าไปบ้านเจ้าภาพเจ้าภาพปิดบ้านหนีมืดเหลือแต่แม่ใบสีหนองขามก็แม่ใบสีลพบุรีอันอื่นไม่เจ็บใจนะ เจ็บใจอันนี้ เจ็บใจอะไรเจ็บใจไปเปิดโรงแรมเองไปถึงแม่สอดแทนที่เราจะเจอพม่าถูกไหม
แล้วยังไงต่อ
ไม่เจอพม่า
เจอใครล่ะ
เจอเขมร พี่เปิดกี่ห้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
เวลาพูดอะไรก็อย่าได้พาดพิงถึงเขมรนะ
เอาไม่ได้อยากจะพาดพิง
พูดอะไรก็อย่า
แต่เจอจริงๆ และประเด็นนะเข้า
เป็น คนไทย
ไปเช็คอินไฟก็ไม่เปิดนะมีแต่จอคอมพิวเตอร์
อ๋อ
โผล่ขึ้นมาหัวสุยุโอ้ยอีนี่ตกใจ อีกสักหน่อยมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาเสื้อในก็ไม่ใส่นะใส่ชุดนอนหัวนมตั้งโดเลย พี่เปิดกี่ห้อง พี่มากันกี่คน เราก็เลยบอกว่าอ๋อมากันสองคน
อ๋อ
พี่จะเอาห้องคู่หรือห้องเดียว พี่เป็นผัวก็เมียกันเหรอมันว่างี้ล่ะ
อืม
เราก็เลยอ๋อไม่ใช่หรอกน้องชายมาด้วยเราว่าพี่ไม่เป็นไรหรอกหนูสระผมเพิ่งเสร็จน้ำเพิ่งอาบนะถ้าพี่ว่างพี่ก็โทรได้นะมันว่างี้
อืม
แม่โสดนี่ยังพอได้เลยแกนะเกือบฉันเสียคนยอดแม่สอด ฉันไปถึงแม่สอดแทนที่ฉันจะเจอพม่าฉันเจอพี่น้องฉัน
อ๋อ เจอเขมร
รู้ไหมถามว่าอยู่อำเภออะไร น้องมันบอกว่าอ๋อน้องอยู่อำเภอสนม
อำเภอสนม
โอ้แล้วคิดดูสนมไปอยู่แม่สอด
สุรินทร์
สนมไปอยู่แม่สอด แล้วตอนเช้ามานะยังไม่จบอันนี้เล่าต่ออีกหน่อย พี่รักที่สุดเลยคนเคี่ยวหมากนะ พี่เมื่อคืนนี้พี่น่าจะมาเคี่ยวหมากให้หนูดูนะตะกร้าหมากน่ารักจังเลยว่ะ วายแวบแรกขึ้นมาเลยแล้วป้าถ้าเมียกูรู้มันจะเอามีดฟันหัวกูไม่เว้ยว่ะ พอดีเราเป็นคนรักเมียรักเดียวใจเดียว อ่ะ อ้าวเมียตื่นพอดีเลยขี่ขาเขา พอดีเป็นคนรักเมีย
นี่มันทางของพี่ชัดๆ
เมียน้อยเยอะแยะไปอันอื่นไม่ว่าไอ้ทองมันพูดคำนี้วันเย็บใบสีไม่หนึ่งเมืองคงเป็นพยาน ที่ปู่กี้อะไปอะอย่าไปโทษแต่ว่าเลยที่ปู่กี้ไปกับหนูก็ยังไปจอดแวะรับเขาวะ วันนั้นมันเผาบ้านฉันเกือบบรรลัยวอด ไอ้ทองไอ้ขี้โคกเขานี่ เอออันนี้คุยสนุกสนานก่อน ถือว่ามางานพี่งานน้องงานลูกงานหลานเด้อจะเด้ออย่าด่วนรีบกลับใครรีบกลับกูดักเจาะยางกูปิดประตูไม่ให้ออกคือปูเบิร์ด ปูเบิร์ดห้วยกดนะคะร่างทรงเข้ามาปิดประตูค่ะออกแผ่นแล้วถึงเปิด แล้วก็ขอบคุณเลยก็คือ ไมค์นะครับเมียหมอกี้เอง ทุกอย่างจริงๆกำลังใจทุกอย่างสารพัดแล้วก็น้องหลายๆคนที่เวลาพี่จะตายก็คือหามส่งโรงพยาบาลหนวดนะไม่ลองดอกรุ่นนี่ไม่ใช่อูด ไม่ใช่อูดสีที่ได้มา วันนี้ก็เม็ดขนุนก็สู่กันเนาะ จ้ะเราชุนกันแพนก็สู่กัน ตำรวจไม่ไล่เราไม่เลิกถ้ามีอะไรขึ้นมาเราก็ขังรวม เนาะ
คนหรือขี้
โอแดดไรก็รู้ว่าแดดกับทั้งนู้นเขาก็มี เอาว่าบุญว่าบาปนะล่างทรงโคราชนะฉันไปเดินไหวซองละพัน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 เกือบ20ตำนักไปไหนเมิด ไปไหนเมิด เอางึดใจนั่นนี่นะ อ๋อ นี่ อันอื่นไม่ว่าดอกแม่ชี้ ใส่ไปต้อง50,000เงียบตัวเอง ติดงาน นี่ ว่าไม่ได้ดิ กูว่ามาแล้ววะนั่นฤาษีเดินดงหรือวะนะ กูว่าแม่นเลยนะถือไม่เท่ายักแย่ยักยันกูว่าใช่เลยนะนินทาไม่ได้เลยอวบอิ่มบันเทิงศิลป์
อย่าไปว่าเขาปู่ที่แขกเข้ามาไม่ได้เพราะว่าเขาติดไม่ชี้ออกลูกอยู่มาไม่ได้
ทำไมครับ หมอน้อย
ครับ
หมอน้อยนี่ปีที่แล้วหมอกี้ก็หาหรือปีก่อนปีก่อนเนาะ
ครับ
นี่ไม่อื่นไม่ไกลดอกลูกชายฉันน้องชายฉันยังไม่มาเลยหมอปันน่ะ